สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกท่านพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับและอย่าลืมนะกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะขอพูดถึงนะเรื่องราวของวิธีการอาราธนาวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนะว่าเราควรจะอาราธนานะไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระรูปหล่อพระเนื้อผงนะเครื่องรางต่างๆสีผึ้งนะเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำให้ฟังนะรูปแบบจะแบ่งเป็นทั้งหมด2รูปแบบนะครับนะเป็น2รอบที่ผมไปนะรอบแรกคือในช่วงปีพ.ศ. 2564นะช่วงที่หลวงปู่ท่านอยู่สวนสงฆ์แกเป๊ะนะแล้วก็รอบที่2ก็คือเป็นปี65นะเริ่มที่ท่านอยู่ที่ธรรมอุทยานแล้วนะครับนะก็จะมี2ช่วงนะ2รูปแบบที่ผมจะมาแนะนำกับพี่ๆแล้วกันนะส่วนพี่ๆท่านใดอยากได้เป็นรูปแบบคาถาใจร้อนไม่อยากฟังข้อมูลใจร้อนใจเร็วใจไวนะพี่ๆไปท้ายคลิปเลย เดี๋ยวผมจะลงนะรูปคาถานะครับนะเอาไว้ให้นะอยู่ท้ายคลิปนะเลื่อนไปดูท้ายคลิปแล้วก็แคปกันไปแล้วกันหรือว่าก็จดกันไปแล้วกันนะครับนะตามความสะดวกของแต่ละบุคคลแล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าจะฟังคลิปเต็มๆจะมีการเท้าความและมีความหมายต่างๆที่ผมจะแนะนำพี่ๆไปนะครับนะเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนะรูปแบบที่1นะรูปแบบที่1เป็นการเดินทางไปครั้งแรกนะในจังหวัดกาฬสินธุ์ที่นะไปหาหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนะก็เดินทางไปในช่วงปีพ.ศ. 2564นะครับนะก็เริ่มได้วัตถุมงคลมานะก็เริ่มสอบถามพี่ๆนะที่เขาแบ่งปันวัตถุมงคลมาก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆด้วยนะในสายหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะที่เมตตาภูผาเพชรทองนะแนะนำทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะเรื่องวัตถุมงคลเรื่องวิธีการบูชานะก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่แกเป๊ะด้วยนะครับ ทีนี้นะเริ่มต้นเลยนะในการบูชาวัตถุมงคลอาราธนาวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทขึ้นคอในรูปแบบที่1แบบที่ไม่ต้องใช้คาถานะครับนะแบบนี้หลายๆคนอาจจะพอรู้แล้วผมเคยแนะนำไปแล้วนะเพราะผมได้ข้อมูลมาเบื้องต้นเลยทีแรกนะคือเวลาเราจะอาราธนาวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะง่ายๆครับพี่ๆนะนำวัตถุมงคลมาถ้าสมมติว่าพี่ใส่สร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพี่ก็นำวัตถุมงคลมาตอนเช้าก่อนจะห้อยขึ้นคอนะให้พี่ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะตามปรารถนาเลยนะครับไม่ต้องมีคาถาใดนะนำวัตถุมงคลหลวงปู่มาและตั้งจิตอธิษฐานนะจะพูดประมาณนี้ก็ได้ข้าพเจ้านายภูผาเพชรทองขออาราธนาวัตถุมงคลนะของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะเหรียญหันข้างนะของหลวงปู่ขึ้นคอนะวันนี้จะออกไปทำมาหากินขอบารมีหลวงปู่นะปกปักรักษาคุ้มครองนะให้ลูกทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองค้าขายดีๆนะออกไปทำงานให้คนรักคนเมตตาเจ้านายเอ็นดูได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอะไรเราก็ว่าไปตามความปรารถนาที่เราต้องการนะเมื่ออารัตบอกกล่าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับนะพี่ๆก็นำมือทั้งสองข้างของเราเนี่ยนะตบนะก็คือเป็นการตบมือนี่แหละนะตบไปประมาณ3ครั้งนะครับนะเนี่ยตบแบบนี้ตึง ตึงนะครับแต่ถ้าเป็นพระเนื้อผงตบเบาๆนะเดี๋ยวพระแตก เอาแค่พอแบบว่ามีเสียงอ่ะนะตบประมาณนี้ทำมือโป่งๆก็ได้นะตบไปที่วัตถุมงคลแบบนี้นะแล้วก็อาราธนาขึ้นคอได้เลยนะถือว่าเสร็จสิ้นนะสำหรับคนที่มีสีผึ้งอันนี้ผมได้ข้อมูลมาตั้งแต่ทีแรกแล้วก็แนะนำพี่ๆมาตั้งแต่ปี64แล้วนะครับนะว่าสำหรับคนที่มีสีผึ้งเนี่ย สีผึ้งเนี่ยนะหลวงปู่ท่านเคยบอกว่ามันมีน้อยนะครับนะถ้าไปใช้เนี่ยเดี๋ยวมันจะหมดเร็วนะก็ไม่ต้องใช้ก็ได้เพราะเราจะเห็นหลายๆคนนะพี่ๆนะเลี่ยมสีผึ้งนะแล้วพกพาติดตัวนะครับนะบางคนเขาก็ไม่ได้เลี่ยมแต่ไม่ได้ใช้นะวิธีทำแบบเดียวกันไม่ต้องทาอาราธนาแล้วก็พกติดตัวไปได้เลยนะหรือพี่ๆจะเอาไปเลี่ยมก็ได้นะจะได้พกง่ายอีกสักนิดนึงนะครับนะแล้วก็วิธีอาราธนาก็อาราธนาแบบนี้จะไปเจรจากับลูกค้าท่านใดบริษัทใดห้างร้านใดก็บอกกล่าวหลวงปู่ขอให้การเจรจาส่งผลดีนะสำเร็จสมดังปรารถนาที่ต้องการยังไงก็ว่าไปแล้วก็พกสีผึ้งติดตัวไปนะก็ตบไปแบบนี้แหละตอนเช้าก่อนออกเดินทางแล้วก็ไปนะครับนะเท่านี้เองเครื่องรางของขลังนะทุกรูปแบบเลยพี่ๆทำแบบนี้เหมือนกันนี่คือรูปแบบที่1ที่ผมได้ข้อมูลมาในปีพ.ศ. 2564 ตอนที่สมัยหลวงปู่อยู่ที่สวนสงฆ์แกเป๊ะนะแล้วพอเริ่มมาในปีพ.ศ. 2565 นะครับนะหลวงปู่ได้มาอยู่ที่ธรรมอุทยานนะก็ขยับออกจากที่เดิมออกมานะทีนี้ไม่ได้อยู่ในซอยแล้วนะออกมาอยู่ตรงแบบว่าถนนใหญ่เลยนะครับนะเป็นธรรมอุทยานนะใครเคยไปก็จะบอกว่าสวยงามมากนะที่นี่แล้วหาง่ายนะก็คืออยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับนะพอเราไปที่นี่นะครับนะก็ได้ไปกราบหลวงปู่นะก็ได้ไปนะเดินทางไปกราบนมัสการหลวงปู่แล้วก็นะได้เช่าหาวัตถุมงคลแล้วก็ได้พูดคุยกับนะหลายๆท่านที่อยู่ที่ธรรมอุทยานนะแล้วก็สังเกตไปเห็น ว่าเดี๋ยวนี้มีการนำป้ายคาถามาตั้งไว้แล้วนะผมก็เลยสอบถามว่าคาถาตัวนี้เรานำไปใช้อะไรยังไงได้บ้างหรือว่าไหว้แค่ตรงนี้อย่างเดียวหรือเฉพาะคนที่ตั้งหิ้งไหว้นะครับนะคาถาเนี้ยนะครับนะเขาบอกว่าเป็นคาถาที่ดีมากเลยนะหนึ่งคือนะไม่ใช่ว่าเอาไปแค่อาราธนาวัตถุมงคลอย่างเดียวนะนั้นหนึ่งเลยนะพี่ๆเอาไปภาวนาได้นะครับนะภาวนาบ่อยๆครั้งเนี่ยเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยดีมากเลยนะครับนะบางคนก็เรียกคาถาพลิกชีวิตบางคนก็เรียกคาถาพลิกแผ่นดินนะครับนะก็นะแล้วแต่คนจะเรียกแต่สุดท้ายก็เรียกกันว่าคาถาของหลวงปู่มหาศิลานะเอาไปภาวนานะครับนะทุกๆวันได้นะหนึ่งนะพี่ๆนะสอง นะครับนะสองนะพี่นะอาราธนาวัตถุมงคลได้เลยก็เหมือนทำเหมือนพระเกจิคณาจารย์ทั่วไปตั้งนะโมสามจบนะครับนะตั้งนะโมสามจบแล้วก็ว่าด้วยคาถานะเมื่อว่าด้วยคาถาก็ขอพรตามปรารถนาแต่ผมอยากจะเสริมอีกนิดนึงนะครับนะพี่ๆตั้งนะโมสามจบว่าด้วยคาถาแล้วก็พูดกล่าวอะไรไปตามปรารถนาที่พี่ๆต้องการและจบสุดท้ายก่อนขึ้นคอพี่ตบไปที่วัตถุมงคล แล้วก็คล้องคอแบบนี้นะมานี่อันนี้คือเป็นการแนะนำนะคาถาเนี้ยนะสามารถใช้ได้หนึ่งนะก็คือที่บอกไปว่าคือภาวนาทุกวันดีและนะเกี่ยวกับเรื่องหนุนค้ำนะดวงชะตานะให้ชีวิตดีขึ้นนะครับนะสองอาราธนาวัตถุมงคลนะสามคือใครมีหิ้งหลวงปู่นะครับนะใครมีหิ้งหลวงปู่จัดหิ้งหลวงปู่นะหรือไปไหว้รูปเหมือนองค์จำลองหลวงปู่นะก็ตั้ง ตั้งนะโม3จบแล้วก็นะว่าด้วยคาถานี้แล้วก็ค่อยขอพรตามปรารถนาที่ต้องการเมื่อขอพรเสร็จแล้วก็ถวายดอกไม้ถวายข้าวของที่เรา ตั้งใจปรารถนานะที่จะนำมาถวายให้กับหลวงปู่นะที่เป็นรูปเหมือนองค์จำลองนะก็สามารถนะหรือว่าต่อหน้ารูปท่านก็ได้นะครับนะก็นะถ้าเป็นหิ้งอยู่ที่บ้านก็ทำแบบนี้ได้เลยใช้คาถานี้ได้เลยเหมือนกันนะคาถานี้เป็นคาถาเดียวที่แบบครบจบหมดทุกอย่างเลยนะครับนะส่วนคาถานะพี่ๆฟังนะเดี๋ยวเราจะมาว่ากันตามนี้นะวิธีการท่องคาถาก็ง่ายๆเหมือนที่ผมบอกไปตั้งนะโม3จบนะแล้วก็ว่าด้วยคาถา3จบหรือ9จบก็ได้แล้วก็ค่อยขอพรเป็นคาถาสั้นๆง่ายๆพร้อมแล้วเราไปฟังคาถากัน มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา ราหุ สุริยังจันทังปะมุจจะสุ